สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีรถสวยๆมานำเสนอนะคะ นี่นะคะคันนี้นะคะเป็น Isuzu FRR 210 นะคะ ติดเครน 3 ตันค่ะ เป็นรุ่น URA 340K นะคะ เป็นUNIC ค่ะ 3 ตัน 3 ปลอกนะคะคันนี้เป็นเครนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ยังไม่ผ่านการใช้งานในไทยค่ะ คันนี้นะคะเป็นกระบะคาร์โก้นะคะ ปูพื้นทับด้วยแผ่นเหล็กแล้วนะคะ นี่นะคะสภาพสวยงามค่ะ คันนี้นะคะ พร้อมชุดแต่งนะคะ โครเมียมสวยงามวิบวับเลยค่ะ ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ กระบะยาว 5 เมตร 10 เซนติเมตรค่ะ สายยกเบาไม่ควรพลาดนะคะคันนี้ นี่นะคะ พาชมรอบๆรถค่ะ สภาพสวยงามมากเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อน้องแป้งได้ที่เบอร์โทร 0957878907 ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ